มีคนถามว่า NaKaMa มาจากอะไรมาจากความหมายหรือมาจากชื่อตัวละครหรืออะไร
ความหมายก็แปลว่าเพื่อน NaKaMa คือผมเป็นคนไม่มีเพื่อนครับผมเลยตั้งคำว่า
นี่เป็นไง
NaKaMa อยากมีเพื่อน
คุณเป็นใครอ่ะ
My <laughs> name is Brian ครับ
อุ้ย
I am 24 years from Korea.
ฟอร์มโคลัมเบียแค่หนึ่งนะ
มันพูดไปนะ
ไม่รู้ เดี๋ยวต้องไปฟัง
ไม่รู้แต่สำเนียงโคตรเป๊ะอะ
ก็ถึงนะโอ้เกมหายไปไหนวะ โอเคแป๊บนึงเมื่อกี้เกมมันเด้งอ่ะ
เด้งนี่เด้งยังไงครับ
<laughs> ดึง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  กูไม่น่าเลย
เนี่ยวะ
สงสัยต้องพูดว่าอ๋อพอดีเกมมันหลุดครับเน็ตไม่หลุดไงหลุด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 ใช่ครับชวนใหม่ชวนใหม่
เหลือใครเนี่ยไอ้เหี้ยปื้มไปไหนเนี่ย อันนี้เหม็นนกเลยตัว3 บาท
อะไรอ่ะดีกว่าบี
2 บาท
episode
ก็จริง
และชีวิตที่ผมโดนมา2 รอบ
ไอ้ปื้มมาได้คลิปชัวร์
ไม่ได้หรอก
เดอะคู
อุ้ยผมเล่นแล้วผมเจอคอมละ
仲間2025。
Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้เติมได้ 24 ชั่วโมง สามารถเติมเกม League of Legends หรือว่าจะเป็นเกม TFT แถมเติมบนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม แถมจ่ายได้หลายช่องทางทั้งเว็บไซต์และ LINE จะเติมเกมทั้งทีให้นึกถึง Richman Shop ชื่ออะไร ไอ้คนดู not done yet มันมีเงื่อนไขป่าวะผมดูแป๊บนึง
มันต้องตาย ต้องตาย8 ครั้ง
ไม่หมายถึงว่าเงื่อนไข stage อะดูครับ
ไม่บอกหรอก
maximum stage 3แค่นั้นเลยเงื่อนไขมีแค่นั้น
แล้วคอร์เฝ้าอ่ะคอร์เฝ้า คอร์เฝ้า
Colossal นะครับ
คอร์เฝ้าอ่ะ
Colossal ต้อง level 6แล้วก็ ขั้นต่ำ stage 3ครับสำหรับ Colossal ครับ
ขอบคุณสำหรับข้อมูลครับเพราะเดี๋ยวกูจะได้ใส่คอร์เฝ้าครับ อะไรนะ คอร์เฝ้านะ
ทำไมต้องห่อลิ้น
คอร์เฝ้าครับ
ไม่เขารัวลิ้นอะไร
เพื่อมึงจมน้ำเหรอแกสัตว์ เมื่อกี้แม่งไม่ห่อแล้วแม่งจมน้ำ
เดอะคูนี่
เอา จะหน้าไหมส่งให้
คนละโหมดไอ้สัตว์ถ้าผมไม่เจอ not done yet อะเอ้ย
เฮ้ย
not done yet อะ
ว่ายานเด็ดอะ
น็อต ยัน
อยากเล่น Darius อะ
โคบฟ
ไอ้เพิ่มคนรู้บอกสำเนียงเป๊ะ Colossal ขออีกทีนึง
มีคอร์เฝ้านะ
โดเนเชีย
ขอ Cooking Star Guardian ครับ ขอ main course เป็น Star Guardian นอกนั้นตามใจเชฟครับ
แต่จริง
Cooking Star Guardian อะไรน้องยังไม่เปิดรับเมนูฮัลโหลแป๊บนึงนะ
Star Guardian เกิด
อุ้ยได้วายที่แข็งแกร่งที่สุดรอละคอร์เฝ้า
อันนี้มันได้ stat ใช่ไหมผมอยากเล่น Darius Heavy is a Crown ว่ะ ไปได้เวลาโยนแล้ว Heavy is a Crown
อย่างแล้วเขา วาย
แล้วผมเอา
วายเป็นไรเดียววะ
Max Attack มาปั๊มใช่ไหมครับแป๊บนึงนะ เปิดเปิดเปิด เปิดเปิดเอา Max Attack มาปั๊ม AD ไปเรื่อยๆสองแถวหน้าได้อะไรนะสองแถวหน้าได้ฟื้นฟูเลือดสองแถวหลังได้
คอร์เฝ้า
AD AP ไปเรื่อยๆหรือเรายืนสองแถวหลังเพื่อให้ได้ AD AP ไปเรื่อยๆวะยืนสองแถวหน้าไปกันอยากโยนอะขอบคุณ Anonymous ครับขอ Cooking Star Guardian ครับขอ main course เป็น Star Guardian นอกนั้นตามใจเชฟเดี๋ยวจดไปให้นะเดี๋ยวจดไปให้นะครับ
แต่ยังไม่ได้เปิดนะนักเรียน
ใช่ใช่ตอนนี้มีเมนูค้างอยู่4เมนูแล้วยังไม่ใดสักทีแต่
ก็มีคอร์เฝ้า
เอาอีกเฮียนี่ไปเก็บสิ
อะไรอะไรก็คอร์โซ
แม่งอมอะไรอยู่วะ มึงอยากโดนกูอมไหมไอ้สัตว์
ไม่ใช่พี่แต่คราวอ่ะ
อมอะไรโคโลโซโคโลโซอยู่นั่นเนี่ย
คน
เฮียเนี่ยคุณคิดดูมีเพื่อนแบบนี้จะไม่ให้ฉุนได้ยังไง
มันต้องโค
สัตว์ ที่คนก็นั่งอธิบาย นั่งขอบคุณนี่เนี่ยก็กระซิบข้างหูโคโลโซโคโลโซโคโลโซอยู่เงี้ย
ไม่ชอบอ่ะ
ไอ้สัตว์
โดเนเชีย เอาอาปิ้งไปเก็บดิ
ฮาจัดๆอ่ะ
ไอ้เพื่อนคนดูมาเอาปิ้งมาเก็บดิ ไม่ได้เดี๋ยวไม่ฮาวันนี้ตัวฮาเลยโคโลโซเลย
เฮ้ยของกู แม่ง เหี้ยกูจะพูดกูกั้นขำอยู่
ตัวฮาเลยอย่างนี้ตัวตึงเลยของจริงอ่ะ
เบื่อไอ้พวกที่ชอบแย่งเล่น
โคโซ
ของกู
เอา
เฮ้ยเนโกะ2 ดาวด่านอันนี้คืออะไรใช้ดุกไปแล้วเหรออ๋อใช้ไปอันเดียวมันตายไงเนโกะอ่ะ
เอ้าไอ้เจ้ามึงแย่ง
โอ้โห ไอ้สัสสรุปไม่มีใครห้ามไม่มีใครห้ามอยู่แล้วมันคือช่องแห่งความบันเทิงน้อง Darius มันเป็นเฮียอะไรนะอ๋อ
อ้าว ขอ
เป็นซูพีพี่เป็นซูพี
ไม่มัน เป็น heavyweight supreme ผมจะ heavy 4นะครับเยอะๆเอา
เคแม็กแอทแทกว่ะ
ไม่งั้นพี่จะเล่นทำไมอีกชิ้นพี่ใส่ไอ้นั่นอะสเตอร์เหล็กเกต
สไตรเกอร์
สไตรเกอร์ก็ได้ไอ้สเตอร์เหล็กเก่งกว่าดิมันยื้ออีกนะ
ถ้าเติมเล็กดีกว่า
เออว่ะสเต็ปดีกว่าใช่
สเตอร์เหล็กยื้อได้
มันเป็นตัวได้นี่
เพราะว่าเอา damage จาก
เพราะว่ามี
max attack
ใส่วอร์มอกยื้อเข้าไปอีก
<laughs> สัตว์
มันช่องมันมีกี่ช่องนะมันใส่ได้5ช่องเหรอ
<laughs> 4 ช่องไงรวมผลไม้ด้วย
มันมีผลไม้เพิ่มช่องไอเทมบอกว่าวะ
อันนี้น่าจะชนะหมดนะบอร์ดนี้ไม่น่าปิดผมได้รอแป๊บ
เอ้ยประเด็น
โบ
คือวายผมแม่งไม่ได้ค่าเลย
หรือกูแพ้วะเนี่ยโบกูไหลโบแล้วสัตว์โบอ๋อ <laughs> ผมยืนสองแถวหลังได้ก่อนปะเริ่มเห็นปัญหาสองแถวหน้าแล้ว
โดนคุณโดยักษ์ไล่ใส่
AD AP AD ไม่พอ
อยากได้
ดาบดาบดาบ
อยากได้หมัดอ่ะขอหมัดได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
ติดตามช่องนี้มาประมาณ3
เน่
วันครึ่งไม่มีใครห้ามกันหรอก
ไม่เอาหรอกไม่เอาหรอก
ไอซุยตาม3 วันครึ่งเพราะอะไรเพราะ ID ใหม่เพิ่งมากดติดตามเยอะ
โค ทูเคออสเอ้ยวายแบกนามาชอบใส่อะไรให้มัน
IE
อะไรก็ได้
8 of Night Striker หรือผมต้องซูพีมก่อนวะซูพีมก่อนก็ได้ผมยืนสองแถวหลังเพราะว่าเอา stat ADAP เพิ่มไปเรื่อยๆนะไม่งั้นมันไม่สับแรงขึ้นไปเรื่อยๆปัญหาอยู่งั้น
ใส่ Hand of Justice ก่อนดีกว่าวะ
ถ้ามีก็โกงไปผลไม้เพิ่มช่องไอเทมจริงเคยห้ามแล้วแต่ไม่เป็นผลก็เลยเข้าร่วมครับ
ใครจะไปอดใจไหวลองพูดดูดิทุกคนลองไปพูดอยู่หน้าเนี่ยตอนนี้กำลังพูดเลยลิ้นพูดใส่จอนี่แหละแล้วมารายงานผลว่าเป็นยังไง
พูดใส่เพื่อน นี่ไงมันแรงขึ้นเรื่อยๆเห็นปะ 470แล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ490แล้วเนี่ย500กว่าแล้วไม่งั้นผมติดแทงอะเพราะว่า damage ผมไปเทDarius ตัวเดียวอะ
เหมือนพวกหยิบ augment ฮีโร่แบบว่ะ
ไม่เจอไคสะเลยเอาจริงมันคือบอร์ดไคสะ Darius นะแต่ผมไม่เจอไคสะเลยไม่เจอไคสะน่าจะต้องเล่น carry รองเป็นอากาลีนั้นไอ้เพิ่มวายแบกมาแกเล่นแกะ
มันไม่มีอะไรน่าหยิบเลย
ถ้าฮอต ก็ฮอต IE จะใส่เจนเบลไปแล้วนี่หว่าคีร้อยอ่ะ
ผมก็เดี๋ยวรอ item โผล่มาทีเดียวเลยรอแบบว่า item เยอะ
จริง fighter ล้วนก็ไม่ได้แย่นะวายแบบเอทออฟไนท์สเตอร์เล็ก IE อะไรก็ได้หมดเพราะสุดท้ายแล้วมันจะไปแรงจากจำนวน item ที่เพิ่มเยอะ
ๆใช่แต่ตอนนี้ไม่ได้ร้านเลยเพราะว่าตัวอื่นร้านหมด
ใส่ผลไม้อะไรแบบ
เออดูดเลือดเอาดูดเลือดก่อนเดี๋ยวว่าจะเปลี่ยนแล้ว
วายมีคอล็อกเซลนะ
<laughs> โอเค ครับได้
วายคอลอสซอล
เหยียบกูหลุดคำเลยหน้ากูนี่โผล่มาเลย
มึงหลุดทำไมอ่ะ
นึกหน้าตัวเองนึกหน้าตัวเอง
ก็มันมีจริงๆวายมันมีคอล็อกเซลจริงๆพี่เคยเห็นคนหยิบวายคอล็อกเซลไหม
รู้พอได้ยินคำว่าคอลอสซอลตอนนี้หน้าตัวเองแม่งโผล่ออกมาแล้วแบบโค
อีกป่วยหัวคิง
โคตกโคตก
Max Attack ผมได้มา 19% แล้วนะครับมันเพิ่มยังไงนะ2ตัว 1% 19 หาร 2 ก็คือผมฆ่าไปแล้ว9ตัว เฮ้ยได้กระทะยังเล่นอยู่ปะเนี่ย
เล่น คือตั้งแคบิด
มีตีทิ้งนะแต่ไม่มีเจนเบลนะแต่กระทะมันแปลง heavy ได้ ผมอยากเอากระทะแปลงอะไรอะแปลง heavy อ๋อ heavy อากาลิแต่ heavy ก็ต้องรอใจเอ็นบวยหัวเคล มีใครได้กระทะบ้างปะ
ไม่ได้เลย
ได้ลุกมา
มีคนได้มา
เออได้ทาง
ได้2คนกระทะ
แจ๋วอุ้ยเจอ
อ้าวสวัสดีครับโอ้ยพี่ก็สับไม่โดนเนี่ยปื้มหลบ
อืม not done yet ดีกว่า
เนี่ยไม่ใช่แม่งโดดข้ามไปเลยปื้มแม่งหลบแต่กูหลบทีนึงกูหลบเหมือนกัน
อุ้ย
มึงไม่หลบมึงหลบไปแล้วนะ พี่หลบ
เออไม่เป็นไร
แต่มึงหลบไปแล้วเรียบร้อย
ไม่โอ้ยโดนตุ๋ย เมื่อไรตัวอื่นคอยฆ่านามาอยู่
ตายหมดอะโบ
โดน
โบ
เดี๋ยวโดนของฟอลของฟอล
ไม่สเกลพี่เรื่อยๆโบโบ
ไม่กลัวไม่กลัวโอ้ยอย่างน้อยตัวเดียวไม่เจ็บไม่เจ็บมากเราพันธมิตรกันไง
สเกลเรื่อยๆโบ
เดี๋ยวกูเจอนอกเกมนะ
ผมเห็นคอมมอไฟจีนในเว็บมีใครลองเราบ้าง
เฮ้ยแต่ คืออะไรวะ
ไอเทมไตรฟิก้าไปได้เนาะ เพราะว่าผมเล่นเจสด้วย หรือว่าให้มาซาฮาเป็นซูพีมแต่ซูพีมมันดันใช้ตะหลิวอะเด็ผมต้องไปเล่นเจสอะเล่นเจสกับใครอันนี้ทำอะไรได้นะได้เลือด220แล้วก็ attack speed 20% ขอเล่นเจส Darius หน่อยครับ
อนุญาตผมไม่ซื้อดักด้วย
เจส Darius อยากให้เจสเป็น Supreme Cell อะต้องไปหาธนูมันคือโล3ดาว1บาทเดอะคูแล้วเอาโลฟรีไปใช้หาจินเพื่อสเกลต่อถ้าเป็น meta จริงผมรู้แล้วนะว่าเดอะคูโดน nerf อะไรต่อไป
โลปีออก
ไม่ใช่ nerf มอไฟ
อ๋อเออว่ะคนนั้นบอกไปจริง
<laughs>
อุ้ยเจ็บแบบสุขภาพดีทุกตาเลย
พอปื้มใส่โคแหละ
โคลอเซียม
อยากให้เจสเป็นซูพีนี่ไงเจสมาแล้วครับ เดี๋ยวไปหาธนูเนาะผมจะให้เจสเป็นซูพีมด้วยแต่ถ้าผมไปหา Giant Belt เนี่ยผมจะ Heavyweight 6 ตั้งแต่ด่าน 7 เอ้ยตั้งแต่เลเวล 6 เลย
ด่าเจ็ดเลยเหรอ
เกินโคลอสซอลยังไม่โผล่มาเลย
เออว่ะเซตนี้ไม่เห็นมีใครอ๋อมันไม่มีตัวละครที่เลือดเยอะๆแล้วเก่งนี่ว่ะเพราะว่าเฮฟวี่เวทมันยิ่งฆ่าแล้วได้เลือดใน
มุนโดไง
stage นั้นๆในด่านนั้นๆใช่ไหม
อ๋อ
อย่างแบบเซตก่อนหน้านู้นมันมีใครมอลไฟเอ้ยไอ้มุนโด4 บาทสรุป nerf Protector ไม่รู้เหมือนกัน patch หน้าผมนึกไม่ออกนะเพราะว่าที่ผม predict มาไม่มีอะไรถูกสักอย่างมีถูกแค่ไอ้พวก buff ตัวถูกๆไอ้ buff ตัวแพงๆ
อูเดียไม่โดนอะไรเลย
buff ใครวะ buff เซราฟีน buff ลีซินเนี่ยผมเดาถูก
โยเนะ
buff ไลท์ก็เดาถูกไอ้เนื้อกูเดียนี่เดาผิด
แมงบัฟซะงั้น
<laughs> มันไม่ได้
อ๋อ
buff มัน nerf ผลไม้
แล้วผลไม้เฉย
เรียกว่า nerf ผิดจุด
มันเอาไปเลย
ธนูครับธนูแต่คิดว่าไม่น่าได้ไม่ได้ก็ใจเอนเบลไปเลยอะเจนเบลก็ไม่น่าได้เพราะว่าอยู่ที่ป๊อปปี้งั้น
มัน อยากได้ธนูหมัด อยากได้
ทำไมไปคิดตั้งแคบิดเหรอ
หยิบอะไรอะ ไม่ใช่จะแปลงไอ้นี่ชื่ออะไร
คิดตั้งแคบิด
เฮฟวี่เวท
จะคิดตั้งเกมบิดได้ไงก็ในเมื่อผมเล่น
คิดตั้งแคบิด
ไม่เพิ่มเล่นโคแหละ
นามะไม่แย่งโคลอสเซียม
<laughs> Darius max attack 27% แล้วนะครับ นี่แม่งลาทุกคนใครซวยผมมาละ
แล้วใครซวยอ่ะ
โคโลโซ
เฮ้ย แม่งเหรอ
ของดีปะ
แล้วไปแย่งได้ไหมทัน ขึ้น7ดีกว่าขึ้น7แล้วโลวาย3ดาวเดี๋ยว
ไม่ก็เล่นมาสหาคู่ด้วยได้เพราะว่าผมหยิบไตรฟิก้าซิกต้ามาจะได้3 บาท3ตัวไม่มันเดินทะลุไปตีอูเดียววะ27 27หาร2ผมสังหารไปแล้ว13ตัวอันนี้น่าจะแพ้ป่ะติดอูเดียแต่ว่าผมหลบแล้วแต่สุดท้ายมันก็ปิดอูเดียไม่ได้อยู่ดี สุดท้ายกูก็วนกลับมาอูเดียเหมือนเดิมเฮ้ยเจอแล้ววะคนเล่นอูเดียแอดอะแม่งเบนสล็อตเว็บแล้วนะ
อ่ะปิ้งปะ
ไม่ใช่
อีกผาละโมยเหรอเจ้า7แล้วนะเดี๋ยวผมโลให้ใครสาไปก่อนหรือว่าให้เจสไปเลยต้องให้เจสดิเพราะว่าผมเล่น3 บาทหรือไม่ก็ให้มาซาฮาแคร์เทเกอร์มาซาฮาแคร์เทเกอร์อาร์เจ้าซาบเนี่ยเหรอค่อนข้างน่าสนใจนะ แคร์เทเกอร์ให้135ซึ่ง scaling จากอาร์เจ้าซาบได้จริงอยากได้หมวกมาซาฮานะผมจะได้โลมาซาฮาเจสแล้วก็ Darius
อุนโดโคลอสซอลเรียบร้อยแล้วนี่หว่า
Darius พี่ยังไม่2ดาวเลยนี่แต่2ตัวละถือว่าเล่นได้
เซนหน้าผมสี่ตัวแล้วพี่
มันเล่นได้ตั้งแต่ตัวเดียวแล้ว
<laughs> จริงเหมือน Smolder ได้เหมือนได้ลูลูดอน2-1วะ
เออตัวเดียวก็แจ่มแมวเอ้ยไอ้ลูลูนมันคนละเรื่องว่าอันนั้นมันยิ่งมาเร็วก็ดีแต่ Darius มันมาตอนไหนก็ดีแต่มีตัวเดียวก็ถือว่ามา
มี2ตัว
ก็คุณได้ตั้งแต่เริ่มหนึ่งตัวไง
สังหารไป 31 แล้วอะ 31% สังหารไป15ตัวสับทีละ700ดาวเดียวกูสับ700คืออะไร
ไม่แปลกนะไม่แปลกไม่แปลกแปลกไม่แปลก
ซอยไปแล้วเจ็บ
ผมเสียบไปแล้วจอย
เซมาลากาปอยอะ
สอยเรากับกระเป็ด
ดาวเฮ้ยเดี๋ยวสัตว์ดาเลสมันโดนหมากัดตายไหม
ไม่โดนหรอกโห ถ้าตายก็ทั้งทีมกันนั่นแหละ
<laughs> ใช่ไง
ไม่ไปกลัวอะไร
กลัวตายทั้งทีมเอ้ยได้ธนูอ่ะคนดูถ้าได้ธนูได้ทั้งธนูได้ทั้งแจนเบลเลยอะ ถ้างั้นผมไป เฮเนาะ มาซาฮาเฮ แล้วโล3ดาวตัวพวกนี้แหละครับ ก็คือโลเจสโล Darius โลมาซาฮาเจสมีไททัน ไม่หาของแท้งเลยเนาะ มีไททันมีอันนี้คิดว่าตีน้ำตาได้นะ สัตว์ คือผมกะตีมาได้เจาะเกาะอะไรเงี้ยได้เชนเวสอะไรเงี้ยได้ผ้าคลุมพอเป็นแรกทำอะไรได้ก็ Heavy is a Crown ไงที่ผมเคยเล่นตอนแอชถ้าตัว Heavy ตายบอร์ดผมก็แพ้เลย เป็นไงเน็กตึงปะ
ยิงไม่เข้าเลย
โบะ ยิงเข้าได้ไง Heavy Weight 6แล้ว ซ้ายนี้ได้นะ เอาของมาให้มาซาฮา แถมผมได้ดุบด้วย นี่ พวกคุณก็รู้ว่า NaKaMa กับดุบอะเอามาทำอะไร อันนี้เนาะแล้วก็ใคร เฮ้ยเวฟปะคนดูแล้วเราจะเวฟตอนไหนอะโลทีหนึ่งแล้ว Darius 2ดาวแล้วเวฟเลยเหรอเฮ้ยอันนี้สาระขอสาระก่อน อันนี้ไม่ตลก ถ้างั้นของแทงย้ายไปให้ป๊อปปี้ เวล8เติมเคนเนนเวล9เติมมากาลิ จบเมื่อกี้ item ผมไม่พอผมเลยหยิบ item มาเพิ่ม roll เจอก่อนแล้วค่อย roll ลึกก็คือ slow roll ให้เจอก่อนใช่ไหมถ้า roll เจอ1ตัว roll อีก2ทีถ้าเจอถ้าไปต่อโอเคได้
คืออะไรอ่ะ
มันคือเทคนิคอะแต่สุดท้ายมันก็ดวงอะแบบสมมติเน็กเล่น Darius reroll ใช่ไหมณตอนนี้พี่เวล7สมมติเน็ก roll เจอ Darius ตัวหนึ่งแล้ว roll อีกทีดันเจอแบบ2ตัวหรือ1ตัวก็ตามอะให้ roll ต่อ
ตัวส้นตีนเลย
อ๋อ
เขาจะศัพท์เทคนิคเขาจะใช้คำว่า wave เหมือนแบบตัวละครที่เราเล่นอะมันอยู่ใน wave เราแหละอะไรเงี้ย เวฟปะ เวฟปะ
เวฟเลย
ไอ้เหี้ยไม่เวฟว่ะ
เวฟมอนกูตายแล้วเนี่ย
อันนี้เรียกไม่เวฟปะเพราะว่าผมเจอแค่มาซาฮาตัวเดียวแล้ว roll ต่อไม่เจอมาซาฮาอีกตัวถ้าเจอมาซาฮา2ตัวก็คือเวฟผมเรียกมันว่าความเชื่อครับบอดี้สแลม <laughs> ยัง
ผมเรียก
ไม่เห็น
แล้วมาซาฮา
มันว่าน้ำเชื่อม
เวฟเลย
แม่งไม่เวฟเลยวะยังไม่เช็คบอร์ดเลยมีคนเล่นอุ๊ยสวัสดีครับปิ้งเอ้ยทำไมต่อยพี่ก่อนเลยอะ
สัตว์หน้าก่อนเลย
เชียฉุนวะ
แล้วถ้ามันตายทั้งบอร์ดนี่เท่ากับว่าผมเท่ากับฆ่าทั้งบอร์ดปะ
แทนที่พี่จะได้หลบ ตัวอื่นนะแล้วกูหลบปุ๊บหันมาต่อยกูอีกแล้ว
มันตายพอดีตัวที่เล็งอ่ะ
สัตว์เอ้ยเฮ้ยทำอะไรอ่ะ อ๋อปื้มหลบ Darius มันเลยเดินไปไหนไม่รู้นี่เนี่ยไอ้สัตว์
หมั่นไส้ส่วนตัว โอ้ย แม่งเอ้ย ก็แค่อยากหาเรื่อง เดี๋ยวต้องโลแล้วเหลือ31
เวฟเลยครับเดี๋ยวกินอุ่นๆน้องสาระก่อนดีอุตส่าห์ใช้ศัพท์เทคนิคเนี่ยดูลิท6เมนทัวไลท์ซายาลีโลไคสะ
จับอยู่
น่าจะเป็นแอดเหมือนกันแอด2คน มุนโดแล้วก็ไอ้ปื้มแล้วก็ซากาเดียนไอ้เน็กเล่นอะไรวะเนี่ยอ๋อเมนทัวไลท์เหรอ
โยเนะ โยเนะไม่ใช่โยเนะเซน่า
เฮ้ยเฮียเจนเวลผมไปแล้วอะ
เซน่าแบก รู้จักปะ
ตัวอะไรไม่รู้จัก
เซนหน้าแบก
อุ๊ย
มันไม่ค่อยน่าแบกเท่าไหร่นะมันก็อยู่นิ่ง
เซนาเมนทัว ไลท์อะเหรอ
ใช่
เนี่ยอย่างเงี้ยเวฟยังอย่างงี้เวฟยัง เฮ้ยเนี่ยเจอแล้วนี่เวฟปะนี่ เวฟยังอะ เวฟพี่อะไรแบบ ไหนอะโล30ไหนเวฟไม่เห็นเจอเพิ่ม
สรุปอะไรคือเวฟวะ
ก็เมื่อกี้ไงที่อธิบายไปอะเวฟอะก็คือเวลาเราเจอหนึ่งตัว
เออ ผมไม่เห็นเวฟให้ผมเลย
แล้วโลแล้วเจออีกให้โลไปเรื่อยๆให้โลลึกอะ
ผมไม่เห็นเวฟเลยเมื่อกี้
<laughs> ถ้าโลไม่เจอ2ทีให้พอโอเคแม่หลักการมันเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆวะ ก็คือ2ทีเจอต่อไปต่อ2ทีเจอไปต่อ2ทีเจอไปต่อโอเค
คิดเองปะ หลักการเมื่อกี้คนดูคิดเองปะ
ไม่ใช่ ไม่คิดเองแอดคุณตายแล้วนะ
โอ้ย
แล้ว Darius ผมสับแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ 1,000 แล้วนะครับ 1,900 นะเลือดมึงเท่าไหร่ 2,900 สับตายไปเนี่ย 1,500 แล้วครับ 1,100 1,200 แล้ว ตายซะ อันนี้ไม่เวฟครับโดนเวฟแทน โล2ทีใช่ไหมปั๊บเนี่ย2ทีไม่เจอแต่อยากโลอีกอะขออีกทีนึง <laughs> เนี่ยเจอมาซาก็2ที1 2ไม่เจอแต่อยากโลอีกอะ <laughs> หยอกหยอกหยอก หยอกหยอก
ก็พี่อยากลงเองไม่เกี่ยวกับมันนั่นแหละ
โอเคมาซาฮาขาด1 Darius ขาด1มันขาด1ไงเฮียมันน่าโลไอ้สัตว์อันเนี้ย มันจะมาเวฟอะไรอีกอะไม่ต้องเวฟแล้วป่ะเนี่ยมันน่าโลจัดเลยนะ
มันยังไม่เห็นเวฟเลย
พี่ข้ามมากะลิไม่ได้ข้ามครับมันไม่มีตัวข้างหลังให้ เลอะให้วาง อาลีไปลงเวล9เลยนะเราจะรีบหาไปทำไมอ่ะ เฉยกูโดนแอดยิงจากแอดดาวเดียวกูเดียวดาวเดียวกูแพ้
ไม่นะปิ้ง
เชี่ยโคตรเวฟเลยวะเพิ่มต่อย
โอ้
เพิ่มเวฟยังเพิ่มเวฟยังเพิ่มเวฟยัง
ไม่เป็นไร เวฟละเวฟละแบบดันnot done yet แพ้ได้ละ
ผมเลยเพิ่มเวฟละ
เวฟมอนอะกูตายละ
ผมเดี๋ยวนะผมต้องเปลี่ยน caretaker เนาะ ถ้างั้นนะ
ไม่เห็นเวฟเลย
<laughs> ไม่ได้โลเวฟคุยอะไรสัตว์
ไม่ผมโลไปแล้ว
อ๋อเอาโซล่าเบลดนะ ตัวที่โดนโซล่าจะได้โดน damage แรงขึ้น Darius max attack เปลี่ยนไม่ได้แล้วผมสับทีละ700รอบหน้าเวฟไม่เวฟกูต้องโลแล้วนะ มาจะฮา โอ้ยอันเนี้ยไม่เวฟเลยอันเนี้ย ใช่ปะอย่างเงี้ยเรียกไม่เวฟเลย เฮ้ยโอ้โหกำลังใส่ดุบ Darius เลยนี่รีบมาเลยนะ รีบมาเลยนะ เที่ยผมดุบโคบุโกะแม่งเลยเดี๋ยวไม่ได้ใช้
ลูกส้มเหรอ
ใช่ เดี๋ยวไม่ได้ใช้อ่ะ
ไอ้ผมกบที่3 ดาวเลยแล้ว
เอ้าอ๋อผมมีตีทิ้งนะวะ อย่าหยิบผิดเมื่อกี้นึกว่ามีธนูจะหยิบ จอเกาะแต่เลยไม่มีจอเกาะ
เฮ้ยทำไมสู้ใครไม่ได้หรอวะไม่เข้าใจ
มึงไม่เวฟไง ผมสับทีละ1,600มุนโดอ๋อฮึมุนโดอ๋อฮึฮึฮึ
เออกูเวฟก่อนแหละ เออ
ฮึฮึฮึ
พี่ผมเวฟแล้ว
ฮึ มุนโดอ๋อไหน
ผมเวฟเวฟ
อ้าว ตังยังเหลือ30อยู่เลยมึงอ่ะ
เวฟไปแล้ว
มันลงตัวไม่ทันเลยสักตัว มันไม่ยอมลงตัว
ผมเวฟไม่ทันเหรอ
สิ่งผมไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ มีหลายสิ่งแต่ไม่ค่อยลงตัว
มาแล้วครับ Darius ได้คลิปหรือเปล่าไอ้ NaKaMa
ฮะมีคลิปอีกแล้วเหรอ
เอา
ทั้งที่กูไม่ลงตัวเนี่ยนะ
เออ
ความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยลงตัวว่ะ
Max Attack 47% น่ะเยอะกว่าใครสาปื้มสับทีละ1197แล้วก็ scaling จาก Crown of Demacia ได้ไอ้นี่มีเทมไม่มีเทมอ้าวไม่ตายโอ้ผมติดไอ้นี่ทั้งวันมันนะ มาทาเผาให้ทั้งบอร์ด คนที่โดนเผาจากมาซาฮาก็โดนแรงขึ้น 10% อย่าติดกูเฮียปื้มเปิดมึงคนเดียว
อะไรผมเล่นเกมใหม่แล้ว
อย่าหมายถึงอะไรอย่าตายโอ้ยเสียวว่าคนดู เอาจริงผมควรเปลี่ยน Crown of Demacia เนี่ยไปให้มาซาฮา
เฮ้ยใครติ๊กอะไรอะ
ไอเน็กมาซาฮาพี่เลือด6,000 กว่าไปแก
มาตาฮาอะไรอะโอ้โห
ก็มันเป็นเฮฟวี่เวทเวลามันฆ่าได้แล้วเลือดมันเด้งไงผมว่าเราเปลี่ยนเดี๋ยวนะถ้าเกิดเปลี่ยนเหรอถ้าเกิดเปลี่ยนคาวไปให้ไม่เอามันก็ไม่ตลกเด
ยูเว ก็คามาตาฮาไง
มันก็ไม่ตลกอะเด
ไม่รู้อะเดี๋ยวโดนผมฉีดก็ตายแล้ว
มันต้องตลก อ้าวไอ้เหี้ยขึ้นกูเกิดขึ้นเวลคำนวณพลาดอีก เซล Darius ตายเพราะผม Darius ตายผมแพ้เลยผมถือคาวอโดมาเซียอยู่ เจอบอร์ดล่างฟอร์มเน็ก เซนนาเหรอน้องฮะ พี่กำลังไล่ทุบตัวข้างหน้าน้องทุกตัวอยู่
ข้างหน้าผมไม่สามอะยืนไม่ได้
ทุบเข้าไป บอร์ดนี้มันต้องยาโอด้วย
ใช่ยาโอะมีคน
เยี่ยมาทา
สับอะไรขนาดนั้นนะ
เล่นเหรอดิ
ผมเลือด 6,000 ตลอดเวลาจาก เฮฟวี่เวทแบบฆ่าได้เลือด110 110 110 110
คุยกันก่อนได้ปะทำไมเวลาผมเล่น
อะไรนะ
Darius ไม่เคยเห็นสับได้อย่างงี้บ้างเลยวะ
ใคร
ผมอะ
หมายถึงอะไร
Darius อะ Darius ผมอะไม่เคยเห็นสับแบบกระโดดสับกระโดดสับกูเห็น Darius กูยืนเป็นแท้งอยู่เฉย
มันต้องแรงแรงจนแบบแรงจนฆ่าได้อะ
มันต้องใส่ item หลายบ่อมาฟอร์ละ
เอ้าไม่เห็นเหรอมึงออกไปแล้วเหรอ
ไม่ผมดูไลฟ์อยู่แต่ว่าหมายถึงว่า item ที่แบบถ้าไม่มีคาวอะ
ก็เนี่ย อีกอันหนึ่งก็ IE แค่นั้นแหละแรงได้แค่นั้นแหละ
IE นะ in this program โอเค
ผมไม่เอาแทงแล้วนะ เรายัด damage
แท้งมันสำหรับพวกอ่อน
ไม่แล้วพี่แรงขึ้นจากมาซาฮา Solar Blaze ได้ไงตัวไหนที่โดนมาซาฮาเผา Solar Blaze ก็จะโดนแรงขึ้นอีก 10%
และมาซาฮาเป็นเฮฟวี่เวทด้วยประเด็นอะ
ผมอยากสับทีละ 2,000 ว่ะ มันถึงไหมเนี่ย
อะไรนะ
max attack 53% อยู่เลย เริ่มฆ่าใครไม่ค่อยได้ละวิอูเดียของไททันแสงว่ะ จริงๆอูเดียแสงเขาใส่ไอ้นี่แสงไม่ใช่เหรอกากอยแต่น่าจะหาไม่
บีดเอพิโซด
กอย
ได้ มันไม่ได้มีคุม item โบ อูเดียติดโล่ขาวว่าโบ
โอ้โหแพ้คอลซอลแอ
เฮ้ยอย่าเดินตามอูเดียดิมันหลบแล้วอ่ะ ครั้งนี้แหละโบ โบอะ
โดนสับลม
เมื่อกี้เหมือนสับลมนะผมอยากให้ Edge of Night มันเปลี่ยนว่ะแบบเวลาเราหลบแล้วอ่ะมึงเปลี่ยนเป้าเลยได้ปะแบบเปลี่ยนเป้าหมายไปเลยอ่ะเพราะว่าส่วนมากปัญหาของ Edge of Night คือแบบคุณสมมติเนี่ยคุณตีแทงใช่ไหมแล้วแทงอ่ะหลบไอ้ตะเกียบ of Night จริงแต่ตัวเราอ่ะแม่งไม่หลบจากแทง <laughs> สัตว์ ไอ้ชี้แม่งเดินตามอูเดียต้อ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 ย มันเอาอัพของแสงมาแต่ทำไมไม่อัพไททันอัพเหรออ๋อเออว่ะเออใช่เขาไม่ได้อัพ
เออมอเตอร์อัปเกรดนี่
อัพเกรดเนี่ยว่ะปกติเขาจะใส่กากอยนะกากอยโหดกว่า แต่จับ
ผมเจอ
เบาะ
ตาเมื่อกี้ก็เพิ่งเจออูเดแอสไปตานี้เจออีกแล้วเหรอ
มีสองคน
เหลือแย่วะ
ถึงว่ากูไม่เจอแอดเลย
<laughs> มึงเตรียมไว้เลยอ่ะเจออย่างต่ำสองคน โบะ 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 เออเฮ้ยเฮ้ยโบะ โบะโอ้ย1 1 1 1อีกสับหนึ่ง
ไม่ตายวะ แต่โฟ
top four top four ไข่อะไข่หนึ่งอะ
ยังเหลือหนึ่งเนี่ย
max attack 58% ครับสับทีละ 1,254 ผมคิดว่าผม top four 100% นะคุณพี่ Darius หน้าปก
เออผมก็ top four 100%นะ
ผมว่า 100% ยังไงก็ไม่ใช่ผม
ผมก็ top four ป่ะ
เลือดหนึ่งมันจะขึ้นมา top four แล้วกูแพ้ได้ยังไง
ผมก็ top four ป่ะถ้างั้นอ่ะ
100% หรือเปล่ากูไม่รู้แต่กู 100%
ไม่รู้ด้วย
จอเกาะแม่งไม่มีสักเจาะไม่มีสักเกาะ ชื่อคิด Darius เวฟนะครับ มีโอกาสเจอทุกคนเลยวันนี้เจอใครอ่ะพี่เจอ3คนบน
ผมเจอไม่พี่ก็ไอ้บิ๊กแคท
พี่เจอพี่กา3คนแสดงว่าพี่ไปเจอร่างปลอมคนใดคนหนึ่งถ้าเกิดมันกาเยอะขนาดนี้หรือเปล่าวะผมไม่มั่นใจแสดงว่ายิงสอนยืนสองแถวหลังถูกแล้วครับไม่งั้นผมไม่ได้ scaling ADAP มาเจอซายาแบบอ๋อยีโอมันสามมันนี่เน็ก
ใช่แล้วผมมันสาวมาดิ
นี่ก็เลยไม่เจอ
ผมเจอร่างปอบพี่อ่ะ
ต่อให้เจอก็เจอยากละ เอ็ดหลอดเท่าไหร่เอ็ดหลอด5แบชชั่น4จะสู้ไม่ได้วะ3ดาวเยอะเกินนะแล้วหนึ่งตายดิเอาปแล้วเน็ก
สวยเกี่ยว top four ได้ไงวะ
ได้เคฟ
กู top four ได้ไงวะ
มึงไงนะ top four
อือฮึ
ผมมีถอดของ2อันนะที่ผมอยากเปลี่ยนให้มาสหามากเลยถ้าเปลี่ยนให้มาสหาเอาอะไรออกเอาบูบัฟออกเนี่ยเหรอเออใช่ต้องเอาบูบัฟออก
ได้คลิป
อ๋อผมจับดาวแค่ตัวเดียวได้เอาดิ
แล้วเดี๋ยวรอถอดของอีกอันปะไม่ตีบูบัฟทิ้งไปเลย
เหี้ยฮะ ทำไมข้อสายยากอยู่ตรงข้ามเห็นหน้าผมวะ
อ๋อผมมีถอดอันนี้ผมจะเอา IE จากไอเนี่ย ใครซา เพราะมาสหามันเลือดเยอะขึ้นจากไอ้นี่ได้อะ จาก เฮฟวี่เวทอะ เชื่อไม่ไหววะเฮ้ยเปลี่ยนแพ้เลยอะเน็ก
เหมือนเดิมดีแล้วฮะกัน
อ๋อไม่แต่คนนี้ไม่ แล้วของแสงมันไปไหนแล้ววะไข่วะเนี่ย
คนเดียวกันอ๋ออันนี้มันขายแค่แสงนี่หว่า
คนละคนปะหรือว่ามันคนเดียวกัน
คนละคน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 
หมายถึงว่าของแสงกับคนละคนเหรอ
ใช่คนละคน
ใช่หรือเอาเหมือนเดิมวะเอาเหมือนเดิมตอนนี้เราเปลี่ยนได้ไหมเนี่ย เหมือนเดิมเลย เฮ้ยจริงๆผมจะถอดของทำไมว่าคาวออโดมาเซียมันถอดเข้า มาดูนะมาเลยไม่เป็น
มันดึงออกปกติได้นะ
ใช่ ลืมได้ไหมล่ะน้องเน็ก
ก็แค่เอาลงบอร์ดหลังก็แค่ขาย Darius ทิ้ง
ลืมได้ไหม
ก็แค่เอา Darius ไปขายกด E ใส่ Darius แล้วก็เอาคาวออฟเดเมนเซียใส่คนอื่น
ใช่ผมลืมว่าคาวมันดึงขึ้นดึงลงได้
ใช่หรอ
ใช่ วางเบนซ์อะ
อ้าว
วางเบนซ์มันก็ถือว่า
อ๋อมันกันกลัวคนแบบว่าเอาไม่ใส่ขาวเอาขาวไปไว้ในบอร์ด
ก็ไม่ใส่ได้เหมือนกัน
อ๋อเออว่ะ
แต่ไม่งั้นจะหยิบ augment มาไหม
จะมีประโยชน์อะไรล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใช่มันต้องใจถึงถูกวะ
ไอ้เชี่ยเอ้ยมึงฉีดน้ำมีทั้งฉีดน้ำทั้งฉีดปืนเลเซอร์
ผมสีดสองอย่างอ่ะ
ขอที่สองได้ไหม ขอที่สองได้ไหม
ไม่ได้ อืม
Prodigy
ฉันน่า
ขึ้นเก้าได้ยังวะอยากลงอากาลิวะ
เฮ้ยผมยาวโอสามพี่
มันตายไปแล้วไม่เหรอวันนั้น
<laughs> ตายไป
กอยแสง แสง
กูเดียวไม่เท่าไหร่เก้า
ก็กอยแสงนี่ขี้โกงจัง
เปลี่ยนผลไม้แอดเหรอเอ้า ไม่ใส่ผลไม้แอดวะอันฟิชชิ่งอะนะ ไม่ใส่ผลไม้แอดอะ
มา เดี๋ยวผมต้องยอมขายเจดอะ
อ๋อหาโคโลซอลเหรอ
กลายเป็นซูพีม4นี่เจอร่างปลอมเนี่ยฆ่ามันดีวัวที่สองก็ได้
ชนะมันได้อยู่
แล้วรอบหน้าผมไปเจอเน็กไม่น่าไหวแล้วเพราะว่ายาโอมันสามแล้ว เย
ฆ่ามาแล้วฆ่ามาแล้ว
้ เราส่องได้เราส่องได้
พี่เซนน่าเก่งว่ะ
ใคร damage เยอะสุด
เซนน่าพี่
เน่เดี๋ยวยาโอไม่มีของมึงโลหา3ดาวทำไม
ตอนแรกของอยู่ที่ยาโอะแหละแต่ผมอยู่ในสองดาวผมเลยยาของ
เอาไปอยู่ที่โยเนะแทน
ใช่มันไม่สามตอนแรกอ่ะ
ไอ้เน็กอย่าเปลี่ยน position ดิ
เอออย่างนี้แหละผมไม่เปลี่ยนผมวางอย่างนี้เลย
เป็นไงคนดูนามาติ่มปะ
มีการขออ้อนวอนเพื่อนด้วยว่าอย่าเปลี่ยน position
นามาติ่มปะนั่นไอ้เน็กอย่าเปลี่ยน position ดิ
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนวางอย่างนี้แหละ
ไอ้โคตรติ่มโคตรติ่มอะไอ้สัตว์
ชิว
อ่ะดูดิไหวปะ
ๆใครใส่ข้าวใครใส่ข้าวเดี๋ยวผมเลขตัวข้าวกัน
โคตรติ่มจำเลย
นี่ไง
อ๋อโอเค
กลับมาเป็น Darius แล้ว Max Attack 65% เยอะจังวะ สับทีละ1290เพราะเมื่อกี้ไปซ้ายแล้วพอหลบโยเนะแล้วมันเดินกลับไปตีโยเนะอีกเดียวแล้วมันโดนเซนนาฉีดอะ เนี่ยตัดตัวได้เยอะกว่าเดิมอีก โอ้ อีกทีนึง หลบละเราหลบละ ชิบหายละ ชิบหายละ ไม่ได้วะขนาดผมคิดว่านี่น่าจะเป็น position ที่ดีที่สุดแล้วนะก็สู้ไม่ได้
position
โดนแคปลงกลุ่มครับวินเทจกับเพื่อนทำไมอ่ะผมวินเทจกับเพื่อนก็ดีกว่าคนไม่มีเพื่อนให้วินเทจนะครับโอ้
ความจริงโยเนยาโอะไม่ต้องสามก็ได้นะ
เอ้ยเอ้ยใครว่ากูวะกูไม่ทันให้เพื่อนวินเทจ
อะไรนะเนี่ย
ยาโอะไม่ต้องสามก็ได้นะผมว่า
ก็ถ้ามีของก็ได้ก็เปลี่ยนของให้ยาโอเป็นของยาโอพี่ว่าพี่แพ้เร็วกว่าเดิมอีกเพราะว่าตอนหาพี่จะโดนล้วงตายเลย
มีของเก่งกว่านี้
ลองเปลี่ยนเนี่ยลองเปลี่ยนเนี่ย
หลอกปะ ได้ได้
แต่ตลกนะถ้าเปลี่ยนแล้วแพ้
เออเป็นอะไรก็ตลกนะ
แต่ไม่คิดว่าแพ้นะพี่คิดว่าเน็กชนะนะ
ไป โอ้
ไอ้จวย เวฟปะเวฟปะเวฟเวฟเวฟ เวฟ เวฟปะ เวฟปะ
ใช่คือโจยวะ
จวยหัวเคสไงเจดอะ
จริงเหรอ
นะผมว่าปกตินะ
อ๋อเจส
ไม่เห็นปกติเลยตอนแรกโยมึงอยู่ขวา
ตัวหน้ามันเยอะอะ
เอา มานะจู้เจนาผลไม้แหละ
เป็นหน้าผลไม้ transition
อ๋อ ค้างความเร็วโจมตี
ทางความเร็วโจมตีแต่ได้ damage เพิ่มขึ้น
เพราะตัวมัน ตีช้าอยู่แล้ว
ใช่
skill มันแรง ไม่มีภาพเลยคุณ เฮ้ยเฮียโคบุโกะเลิก stun ดิไอสัตว์
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เออเอาตายเลย
ไอ้เหี้ยเปลี่ยนโอเคโอเคเดี๋ยวโยนได้เก่งกว่าครับตามนั้นตามนั้น ไอ้เหี้ยเปลี่ยนแล้วแพ้เลยไอ้เหี้ยไม่น่าเชื่อเลยวะ
เล่นโยเนะชนะเปลี่ยนเป็นยาโอแพ้เฉย What the fuck
อะไรวะ
เอาอย่างน้อยเราได้รู้ตรงที่แบบ แบบส่วนมากที่ค่าเฉลี่ยเขาเล่นกันมันจะเป็นเซนนายาโซใช่ไหมครับแล้วก็
ใช่
สุดท้ายก็ไปเติมโยเนะเติมอะไรอยู่ดีถือว่าเป็นความรู้ตรงที่ว่าสุดท้ายแล้วถ้าคุณเซนนายาโซ3แต่ถ้าคุณมีโยเนะ2ก็ย้ายไปของโยเนะจบย้ายโอไปให้โยเนะ
เมื่อกี้เรียกค่าเฉลี่ยนี่เรียกผมปะ
เช็คพี่ด้วยพี่ก็ค่าเฉลี่ยนี่พี่เล่นตามเว็บนี่
ไม่ผมต่ำกว่าค่าเฉลี่ย กูแปดทุกรอบเลย
โอโอนะโอโอนะโอนะ
แต่เซนน่าเก่งจริงว่ะ
งอน งอนงอนง้อเลย
เซนนาตัวที่เอ็นเอ็กพยายามเล่นตั้งแต่
ผมชอบเซนน่าแล้ว
PBE อ่ะ
นี่ผมชอบเซนน่าแล้ววะ
<laughs> เอาแล้วเวโก้อะลูกรักไปไหนอะ
ตายไปซะ
แพทนี้มันก็ buff มานะเวโก้อะ
ต้องมาลองเล่นดู
มึงเจอ Darius กูใส่มงกุฎได้คลิป
เวโก้โคลอสโซ
ปื้มแล้วคลิปเนี้ยได้ยินแต่เสียงโคลอกโซ่โคลอกโซ่โคลอกโซ่
ไม่ชอบอ่ะ
ที่มึงพูดตอนแรกอะ
ไม่ชอบอ่ะ
ฉุนจัดจากสตรีมเมอร์เป็นพนักงานเซเว่นครับเวฟปะเวฟ เอาเทคนิคโลไง ก็เขาใช้กันอยากใช้บ้างทำไมอะใช้ไม่ได้อีกห่วงอีก นี่หลังก็ไม่พูดแล้วภาษาอังกฤษอ่ะไม่ต้องห้ามพูดอะไรมั่งห้ามพูด pair ห้ามพูดคำว่า
เฮ้ย ขอฟอล
position ห้ามพูดนึกไม่ออกละ พูดไม่ได้อีกไม่ละโคอะไรโคอะไรโคอะไร
โคลอสเซียม ฉีกวะ
จริงเป็นละปิ้ง
My name is Brian. I'm 24 years old. I'm from Korea.